สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
หูเมียขึ้นบ่าย 3
แว้ย <chuckles>
บ่าย 3บ่ทันได้ฟ้าวเด้จังได้ก็ได้อยู่ได้ละ30มัดวะ ไปเห็นพระเอิงขาด ไอ้หน้า
อืม
ปลาเป็นอะไรลงไปหาปลาสิขาดทั้งพระเจ้าอีก
อืม
จนมาฮอด4 โมงไปลกบัดนี้โอ้ยบืนตายเอาบัด30มัดบัดนี้
อืม ไม่ไหวเลยวันนี้
บัดนี้ลกกาซ่อมหาบัดนี้
อืม
บัดนี้ แกกล้าบัดนี้มาบัดนี้ มาคนเดียว
อืม
กล้า300กว่า
อ่า
หาบบ่ไหว เพิ่นจ้างอีก จ้างหาบกล้าใส่อีก100เอาครับ
เอาเลยว่ะ
เอาคือเก่าเมียไปไหนก็ต้องเอาเห็นแก่เงินยามบ่มีคือพอยามมันบ่มี
โอ้โห อืม
เหมือนหาบโอ้ หาบคนละ บ่แม่น15หาบพุ่นเดียนมื้อนั้น
โอ้ 15 หาบยังว่าดีกว่า23อยู่เดะเนี่ย
หาบไป
คันว่าขนาดนั้น
มันกล้า300กล้า300เนาะ
ครับ
บุ้ย400พุ่นแล้ว
อืม
ข้างละ10เกี่ยวละ20อ่ะ ทั้งขนขึ้นขนลงโอ้ย
อืม
ตอนดันมั่วขึ้นทางแต่มันขาปั่นเพราะปั่นยังรถข้าก็แบกอ้อยขึ้นรถ10 ล้อวะ
เอ้าลุงเหลี่ยม สิบ่ตายแย่บ่คันสมมุติว่าลุงเหลี่ยมไปเฮ็ดงานลาวแล้วคันว่าสิมี ผู้สาวผู้แซ่อิหยัง
หลาย
อ่า
ตามว่าหลายสาวทั้งบุญ
บ่ล่ะ
แค่ไปเลี้ยงงัว ซอยพ่อเฒ่ามันก็ได้
บา
ได้เมียว่าซั่น
ด คือสิคักแต่บัดนี้ว่าอยู่คืออยากไปแท้ลุงเหลี่ยมอะ
ไปเลี้ยงแกงัวเลี้ยงแกนั่นซื้อก็ได้ เลี้ยงฮอดหมาขาย
เออ
พ่อเฒ่ามันหมาก็ได้ขายเลี้ยงขายเขาแบบ
โอ้
ทั้งหมด
คือมาคักแท
คล้ายๆกับเจ้าสิทั้งไอ้คือจังทั้งไอ้สกลทั้งหยังนี่ไหมก็เจ้าสิ
้ อืม
มากินเนื้อหมาเนี่ยหยังสิไหม
โอ้คือคักแท้
เนาะ
ฮะ ง่ายแท้เด้อลุงเหลี่ยมลุงเหลี่ยมสบายเรื่องนี้จั่งซี้ งานง่ายเลยเดะนี่
ง่ายเลยเหรอครับ
ปึงปังแถมมีคนเฮ็ดช่วยงานพร้อมยามนั้นแน่นอนมี
นี่ล่ะบัด เมื่อเจอรักแท้จะได้พบคนที่ตามหา
เออ แล้ว
เจ็บที่เคยเจอมา
อุ๊ย
จะมีหมอยา รักษาแผล
อันที่อยาก
เนี่ยลุงเหลี่ยมร้องประจำเลยเด้
อา
ผู้ใดน้อยสิว่าเป็นผู้รักษาแผลให้เนาะ
อืม อันที่อยากไปนี่ก็คือว่าได้ยินว่าวัดเขาก็งามคือจั่งประเทศเราเดะแม่นบ่
แม่น
อืมก็
เขาก็งามเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
อืม
ประเทศลาวก็เลย
<coughs> ก็ต้องไปเบิ่งนะแล้วลุงเหลี่ยม
สาวผู้สาวก็ขยัน
คันพี่ๆแม่ๆป้าๆอยากเห็นก็กดไลค์ลุงเหลี่ยมหลายๆนะลุงเหลี่ยม อย่าลืมนะครับ
ผู้ใดอยากให้
อืม
ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจหลายๆนี่เด้อครับเด้อ
อืม ฮะ อืมแล้วก็อย่าลืมอย่างน้อย
นี่ล่ะผ่านช่องนี่ล่ะเอ็กอุดรปากแปรนี่ล่ะ
ฮะ อย่างน้อยก็อย่าลืมนะครับช่างเดี่ยมปากแปรไก่สิมาแล้วเนาะ
เจ้าน้อยก็
ลุงเหลี่ยม
ได้แล้วครับ 5G พุ่นน่ะร้านซื้อโทรศัพท์มาให้
เออ เออนะ
พี่ในถุง
หลานหรือลูก
ร้านซ้าย
อ๋อ
เนี่ย 5G เลยครับนี่
รุ่น เวอร์
รุ่นเอียงก่อนอิส
เอ้า
เอียงก่อน
เสียโลโก้เขาเออนี่แหละครับเบิ้งข้างหน้าเอาเป็นรุ่นประมาณนี้นะครับราคา ก็พออยู่พอกิน
ราคาก็ เอาจัก4 หลักก็แล้วครับบ่หลายหลักเอา 4 หลักเบาๆบ่ฮอด5
อ่าสี่หลัก
หลักดอก
9,999
เพราะว่า ซ้ำนี่ก็ ดีแล้วครับ
อืม
หลานซื้อมาให้มันก็
นี่นะครับ
ภาระมันก็หลายอยู่เทิงส่งงวดรถงวดหยังเนาะบัดนี้มันก็มาได้คืนเดียว
อ่า
งานก็หลายหลายว่าซั่น
อ่า
ว่าสิมาจะโดดแล้วเขาก็ติดต่อไปโทรไปเบิ่งงานหม่องนี้หม่องนั้นบ่เลยบ่ได้มาจักเที่ย
อืม
แต่ว่างานเดี๋ยวนี้เฮ็ด ข้ามปีเลยเดี๋ยวนี้งานมันรับไว้อยู่เดี๋ยวนี้
อืม
มันอยากให้ไปอยู่แต่ว่าไป เป็นลูกน้องมันบ่อยากให้ไปมันว่าอยากให้ไปเป็นหัวหน้ามัน
<laughs> ไม่อยากให้รู้เพราะอันนั้นปูเลย
เออ
อย่างอยาก
บ่อยากให้หน้าไปเป็นลูกน้องว่าซั่นว่า
อืม
มันอยากให้เป็นหัวหน้ามันเอา
อืม
กูไปที่หลังกูก็เป็นลูกน้องด้วยซั่นดอก
มาก่อนเรียกพี่ยังไงน้องเนี่ย มาหลังนี่
มันว่าบ่ว่ามันว่า ก็จะกลับไปเลี้ยงงัว
สาวเลี้ยงโง่
หาเงินใส่พาสปอร์ตก่อนว่าซั่น
โอ้
พาสปอร์ตมันก็เสียให้
โอ้ อืมไทยสิไปมา
นี่แหละครับมี ไอ้ตามนะลานไส้แล้วครับไปยายแมวผู้ให้กำลังใจลุงเหลี่ยมตอนลุงเหลี่ยม
อืม
บ่มีหนทาง
อืม
มือมองฟ้า
ไทยสิไป
ก้มลงมา
ก็ต้องให้
มองหนทาง
ก็ต้องเฮ็ดก่อนเพราะว่าคันไป
ที่จะเดิน
โดยอันนั้นเขาก็ สามารถรู้ออกจากสายตาเขาบ่ได้แม่นบ่ลุงเหลี่ยม
แมน
ก็ต้องเฮ็ดอีก พี่เทิมเองก็คิดว่าอยากอันนี้ดอกลุงเหลี่ยม แต่ว่าก็ เงินเขากับเงินเรามันก็สิบ่อันนี้เก็บเงินไว้จักพันสองพันบ่ลุงเหลี่ยมเอาไปแลกเงินเขามาแน่นอนลุงเหลี่ยม จักพันสองพันพออยู่ได้จักหน่อยบ่
ทำใจแล้วล่ะครับบัดผู้เก่าผู้เดิมมันลุงเหลี่ยมก็สิประมาณ1,000,000%ล่ะครับบ่หันขึ้นดอกมันในเขาก็บ่หันขึ้นเนาะ
อืม ครับอืม
ลุงเหลี่ยมก็ทำใจได้แล้วบ่หัน มันเดินเส้นทางเก่าบ่ได้ดอก
ครับ
เขาก็บ่ ลุงเหลี่ยมก็ ทำใจได้แล้วลุงเหลี่ยมก็บ่คือกันล่ะบัดนี้บ่
อืม
แต่ว่ายายนี่ยายแท้แต่ว่าขอ100,000เขายืนยัน100,000
อา
ยืนยัน100,000 บาทมาเมื่อไหร่ เซ็นให้เมื่อนั้น ไม่มาไม่เซ็น ได้ยินข่าวว่าคุณไปจ้างทนายเชิญครับ เชิญเลย
เดี๋ยวลุงเหลี่ยมค่อยเว้าเดี๋ยวให้ยามมื้อเราไปอันนั้นก่อนลุงเหลี่ยมค่อยเว้าแล้ว
ใช่
แต่เอาอีหลีน่ะเอกเดี๋ยวเอกสิพยายามเก็บเงินไว้จักหน่อยเดี๋ยว
แล้วจะมีน้องสาวไปให้กำลังใจลุงเหลี่ยมด้วย
ไผอะไผล่ะ
ถ้า ได้เงินแสนแล้วลุงเหลี่ยมก็จะให้น้องสาวคนนั้นแหละคนที่จะดูแลแผลใจของลุงเหลี่ยม
อ้วนแหละ ปิดเทอม
<laughs> ใส่กระเป๋าปุ๊บเลยแล้วลุงเหลี่ยมจะร้องเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
ลุงเหลี่ยมสิไปอีกจักหน่อยนี่บ่
ไปใช่
ไปลาว
บ่ละเนาะสิไปหาเงิน เฮ็ดหน่อไม้ก้อนบ่ล่ะ
อืมเอาเดี๋ยวหาเอกสิหาเก็บเงินเล็กๆน้อยๆไป สิไปนำลุงเหลี่ยมจักหน่อย
ลุงเหลี่ยมเคยไปเที่ยวอยู่มัน น่าไปนั่นดู
น่าไปอยู่เนาะ เดี๋ยวก็สิไปกับลุงเหลี่ยมกับ ก็ โอ๊ยอาจจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อาจจะไปนำลุงเหลี่ยมก็ได้อาจจะมีอิหยังไปนำลุงเหลี่ยมก็ต้องรอเบิ่งนะลุงเหลี่ยม
โอ้อันนี้แผ่นอันนี้มันหนาโพดว่ะบ่กรอบเลยว่ะ
อา อา
ต้องใช้เวลา
อ้าวคันว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องนั่งหยังไปลุงเหลี่ยม
ได้ก่
รถตู้หรือว่าไอ้ตาวขี่บ่
เอาเขาไปขามอยู่นี่ก็ได้นี่แต่ว่าเขาอยู่สอนในเขตบ่เด้
แต่ว่าต้องเฮ็ด
ไปขามนครพนม
ต้องเฮ็ดอัน
บ้านเขาอัน
ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตก่อน
เจ้าบักตามมันนี่ทำงานอยู่เวียงจันทน์นี่
อา
แต่ว่าบ้านเมียมันอยู่ สนเขต
อืออ๋อ
ต้องข้ามนครพนม ข้ามสะพาน
อืม
มันพุ่น
ใช่ โอ้คือสิพอ แจ่มๆผู้ใดจั่งแจ่มเอาเลยอะเนาะลุงเหลี่ยม
สาวลาวน่ะสวยเด้สาว
ฮะ <chuckles>
ขาวหมวย
สวย
ขยันด้วย
จั่งใดล่ะน้อบัดนี้ อ้าวสมมุติว่าคันได้เงินพอประมาณแล้วสิกลับมาบ่
ถ้าเจอเนื้อคู่นะ
เจอเนื้อคู่แล้วมีเงินจักหน่อยแล้วสิกลับมาอยู่พี้บ่
อาจจะอยู่โน้นเลยก็ได้นะ <laughs>
โอ้ ถิ้มไว้ให้ละ
แต่ส่วนมากเขาก็อยากมาจากประเทศเฮาล่ะ
อา อาจจะถิ้มหลานมาคนเดียวเคว้งขว้างเนาะลุงเนี่ย <chuckles> บ่ดอกมั้งเนาะลุงเนี่ย
เราอาจจะไปทำงานเราอาจไปเที่ยวไปท่องเที่ยวซื้อก็ได้แม่นบ่
<chuckles> ช่วงปิดเทอมอะเนาะลุงเนี่ย ช่วงเขาอันนี้ก็อาจจะลุงเหลี่ยมอาจจะอยู่นั่นยาวจักหน่อยคิดว่าในความคิดนี่อาจจะอยู่จัก
ไปเที่ยวปีนั้น ซื้อเหล้ามาครบ12สีแล้วเนาะมีฮอด12สีเนาะเหล้าเนาะ
สิซื้อมาอีกบ่บัดนี้รอบนี้
เรามันเป็นเหล้า40ดีกรีนี่ล่ะ
อืม
สีขาวสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีส้มสีน้ำเงิน
สีหยังแซ่บที่สุด
สี มีครบทุกสีเลย
สีหยังแซ่บสุด
สีขาวหั่นละ
โอ้ย
บักใสติงนิ่งหั่นละ
โอ้โฮ
<laughs>
เล็งบักเดียวไว้แล้วนะลุงเนี่ย
เราแดงเราสีแดงก็มี
อืมแต่ว่าราคาถูกกว่าบ้านเราแม่นบ่
ราคาขวดละ25 บาทครับ
อืม
เมื่อผู้ใดบ่เขาซื้อมาได้คนละ6 ขวด
อืม
บัดนี้หมู่ลุงเหลี่ยมผู้ใดบ่ซื้อน่ะลุงเหลี่ยมก็ซื้อไปฝากเขาไว้ ครบเลย2 ลังพุ่นน่ะซื้อ24 ขวด
อืม
มาจังมันญาติกันกินบัดโอ้ย
ยามนั้นบ่ซื้อมา
กินง่าย
มันบ่ลุงเหลี่ยม อันยามนั้นบ่ซื้อ
บ่พวกอยู่บ้านแหล้ว พวกอยู่มันผู้มันมักมันก็ซื้อคือกันกับลุงเหลี่ยมมันละ
เด้อแจ่มหมดแล้ว <chuckles> อาจจะมีแบบว่า อาจจะลงคลิปซุมื้อก็ได้แม่นบ่ลุงเหลี่ยมคันอยู่นั่น ไปไสก็ถ่ายพู้นลุงเหลี่ยมเอ้ย มื้อนั้น
พากันเห็นแอปเปิลน้อยๆเนาะ
อืม
เขาขายเขาใส่รถเข็นมาขาย
อืม
แอปเปิล ย่างไปถาม
นึกจักเล็กจักบาท
ขาย เท่าไรครับขายเป็นกิโลว่าซั่น กิโลละเท่าไหร่กิโลละ40,000มัน วู้
<laughs>
พากันฮ้องวู้เลยก็เลยถอย
40,000แล้วจักบาทล่ะ40,000ของไทยบ่บัดนี้ได้ถามแล้วจั่งใดล่ะลุงเหลี่ยม
ก็เลยว่า เป็นเงินไทยเท่าใด
<coughs>
45 บาทว่าซั่น
<laughs>
<laughs> จังพากันย่างมาซื้อใหม่
อา เขาเอาเงินไทยแม่นบ่ลุงเหลี่ยม
เงินไทยจ่าย
เงินไทยก็เอาเงินลาวก็เอา
แม่น บ่ได้แลกแล้วไป แต่จะไปซื้อไอติมเฮาสิได้เงินให้กีบให้หยังบ่เอาเนาะ
อืม เอาเงินไทยเอาเงินไทย
10 บาท 10 บาท
ปานว่าเราปาน
10 บาท 10 บาทอยู่
ฝรั่งมาประเทศไทยบ่ลุงเหลี่ยมเราก็เหมือนว่าคนไทยไปหาลาวอะเนาะลุงเหลี่ยม
อืม
<chuckles> เหมือนดูมีอันนี้เลยเนาะลุงเหลี่ยม <chuckles>
อืม 10 บาท 10 บาทอยู่นั่นแหละ
อืม
ไปอยากได้เงิน10 บาทเฮา
ครับ 10 บาทเอามาเอามาว่าอยู่ลุงเหลี่ยม <chuckles> อา
เอาปิดคลิปก่อน เดี๋ยวไปซื้อไอ้บักไซติงหนิงให้ลุงเหลี่ยมเลยก็สิได้ไล่สดต้นคำ
อา อา
กินข้าวแล้ว
โอ้ สิได้พ้อสาวลาวไลอยู่แหล้วสิได้พ้อแล้วลุงเหลี่ยมว่ะ
ไล่บ่
เตรียมพร้อมแล้วเด้อนี่ลุงเหลี่ยม เสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนใหม่เดะนี่ต้องแต่งตัวเป็นเดะนี่แต่ง
เออก็สิกินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆไล่สดเนาะอ่ะ
แต่งตัวต้องเป็นเดะนี่ อะ นะครับ 50 บาท กับแบงค์ซาว
อยู่ร้านนี้แอดได้น้ำแข็งพร้อม5 บาท65
นี่ ซ้ายมือนี่บ่ร้านซ้ายมือ
สี่แยก
อะ นะครับ
ที่เราไม่ได้ละเรา
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่ซอคอยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
X อุดรปากแปรนะครับ
เออนั่นเป็นสโลแกนแกล้งปากแป๋ว
อ๋อ